ไง เอ่อ ทุกคน เอ่อ สวัสดีครับ ผม PUKPIK ใช่ ผมกลับมาทำ YouTube อีกครั้งแล้ว <laughs> โอเค ที่ต้องขอโทษที่หายไปนานรวมถึงซีรีส์ของเกม Last Day on Earth ด้วย คือเอาจริงๆ ถามว่าหมดไฟกับเกมนี้ยังไหม ตอนนั้นก็หมดไปแล้วเพราะว่างอน งอนแอ่งนี่แหละ ไอ้เหี้ยไม่อัปเดตอะไรเลย <laughs> โอเคครับ ก็ตอนนี้ผมกลับมาแบบจริงๆ จังๆอีกครั้งละ หลังจากที่ไปเล่น อ่า Arena Breakout จะรู้สึกว่ามัน มันไม่ใช่สไตล์ผมเลย ถามว่าสนุกไหมสนุก ผมชอบฟาร์มอะไรดีแต่มันก็มันไม่ใช่เหมือนกับ Last Day on Earth ที่ผมเล่นเลย ก็เลยเอาเป็นว่า อ่ะ ผมจะกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งแบบยาวๆเลยแล้วกัน รอบนี้น่าจะไม่ทิ้งฝั่งเองด้วย แต่ก็นั่นแหละครับ ก็ผมล่าสุดก่อนที่ผมจะทิ้งมาผมเข้า clan ใครก็ไม่รู้เหมือนกันชื่อ clan ว่าอะไรนะ เดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่ง เอ่อ บูมเมอร์ หัวหน้า clan เนี่ยทิ้งไปแล้วตั้งสองปี โดยที่ผมไม่สนใจเลยด้วยซ้ำนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัวรองผมด้วย ยังไม่ได้เอาเข้าเองเลย ยังไม่ได้เอาเข้า clan อะไรด้วยซ้ำ น่าจะ <laughs> เอ่อ น่าจะโดนเตะเข้าไปอยู่ในสลัมเรียบร้อยแล้วแหละ ขอโทษนะเคนนะ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวค่อยไปกู้ให้ โอเค เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมออกจาก clan ตรงนี้ก่อนก็แล้วกัน ผมรู้สึกว่าถ้าอยู่ clan นี้ไปก็น่าจะ เอ่อ ไม่มีอะไรอัปเดตแล้วแหละ หัวหน้า clan ไม่อยู่แล้ว แล้วส่วนในคลิปนี้จะเอายังไงดีล่ะ ผมก็แบบ อ่า ไม่ได้เล่นนานแล้วด้วย แบบนานเลยอ่ะ ของก็แบบ อืม โอเค เริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งหนึ่ง กด กดมันก่อนแล้วกัน ผมจะได้รู้ว่ามีอะไรบ้าง โอเค ในเมื่อเริ่มต้น อ่า อย่างนี้ดูเหมือนถ้วยผมก็ยังมีด้วย นั้นไปแข่งทองแดงกันดีกว่า ก็ได้กันไป ไม่รู้จะทำอะไรกันกันนะครับ โอเค ดูเหมือนของที่ผมเตรียมไว้ในตอนนั้น เอาไว้น่าจะไปที่นู่นแน่ๆ อ่า ที่อะไรวะ <laughs> เหมืองทราย ใช่ใช่ใช่ เหมือง เหมืองทราย เหมืองทราย ไปกับรถ ไปกับรถยนต์ ไอ้รถเครื่องสิ รถมอเตอร์ไซค์ โอ้ ไม่ได้เล่นนานความทรงลุงลุงลืมลืมแล้ว โอเค เอาน้ำมาเก็บไว้นี้ โอเค ไปลุยกันดีกว่า ไป รถเราอยู่ไหน อ่า อยู่นี่ไงลูกรัก โอ้โห คิดถึงคันนี้จริงๆ โอเค ไม่รู้จะทำอะไรครับ คลิปนี้คลิปแรกกลับมาขอทวนความทรงจำกับการเล่นแอ่งสักหน่อยแล้วกัน ไม่ได้จับแอ่งมานานเท่าไหร่แล้วนะ เกือบเกือบปีได้แล้วมั้ง หรือเปล่าไม่แน่ใจ เอาเป็นว่าขอแตะแอ่งอีกสักครั้งในการโหมดเล่นโหมดต่อไป ของที่มันจะให้อะไรบ้างเนี่ย อืม โอเค ถามว่าจำสูตรในการลงใช่ไหม จำได้ทุกอย่าง แต่แค่ว่า อ่า เดี๋ยว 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 พี่พี่ เอ่อ พี่ทำ <laughs> เอ่อ ถามว่าจำสูตรได้ไหมก็จำได้ แต่ฝี โอ้ย แต่ถามว่าตอนนี้จะกลับมาให้เล่นดีๆแบบนั้นอีกไหมก็น่าจะไม่เลยแหละ เพราะว่าทิ้งฝีมือไปนานมากแล้ว แบบ แบบมากเลยอะ กลับไปเป็นเด็กกระโปรงอีกครั้งหนึ่ง <laughs> เด็กกระโปรงที่เวลตันแล้วด้วยเดี๋ยว โอเค แล้วก็ไปลุยกันดีกว่า เออฮะ โอเค โอเค ขอผมทวนหน่อยนะ ผมไม่ได้เล่นแอ่งมานานมาก <laughs> ไปอยู่กับ Arena Breakout ครับ นานมาก นานมาก Arena Breakout เนี่ย แต่ถามว่าตอนนี้ชอบไหม เริ่มไม่แล้ว เริ่มเบื่อแล้ว โอเค เอาละ ในเมื่อเรามาเริ่มต้นที่นี่แล้วก็ โอเค จุดพลุ เริ่มต้นการแข่งขันใหม่กันอีกครั้งหนึ่งกับ ไอ ไอเด็กแสบ <laughs> โอ้ frame rate ตกด้วยนะ คือเครื่องผมตอนนี้เริ่มเล่น Last Day ไม่ไหวแล้ว เพราะว่ามันเริ่มอัปเดตกราฟิกอะไรต่างๆ ระบบมันเยอะขึ้นจนเครื่องผมน่าจะไม่ไหวแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าสปอนเซอร์เข้าได้ก็เข้าหน่อยแล้วกันนะครับ เอาล่ะ อ่า ถ้าเกิดว่าตรงไหนเบื่อผมก็จะตัดให้มันเป็นง่ายๆไปแล้วกันนะครับเนาะ แต่ตอนนี้ก็คือต้องรอเวลาแล้วแหละ ก็ตามสูตรนะครับ สิบหกคนเนาะในการแข่งขันทองแดง ทำไมมันรู้สึกมันนานจังแฮะ โอเคเริ่มแล้ว เอ่อ ดูซิขอดูก่อนนะอันดับที่หนึ่ง โอ้ไม่มีพิจิตร เอ้ย อ่า ผมว่าผมน่าได้ที่สองแน่นอนเลย เอ้ย ไม่รู้อะ กลับมาเอาลองดูหน่อย โห อืม ไม่ได้แข่งนาน แต่จำสเต็ปการแข่งได้อยู่นะจ๊ะ โอเค ตัวยามตีแรง แต่ว่าโอเคมันอยู่ตัวเดียวไม่เป็นไร อืม เดี๋ยวนะ อ๋อ มันได้พันที อ๋อ บักบัก เออ อ๋อ ปิง โอ้ เกือบแล้ว เอาอีกแล้วไง เพิ่มต้นศักราชใหม่กับการปิงที่จะตายตั้งแต่เริ่มต้นอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย เออ โอ้ นี้ตัวนั้น มายุง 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 เขายุงหลังสุด ตอนนี้ที่แบบยังไง โอเค เอ๊ะ แปลกๆนะ แคน ดี ยู แคน ไอ ยู เอ็น ดี เอ็น ทำไมมัน มันไม่นั้นเลยอะ ไม่ขยับเลย เหมือนผมว่ามันจะเลี้ยงแน่ๆเลย ตัวพ่นพิษ ถอยมาก่อน อ่า ได้ไง ตามสเต็ปจริงๆมันพ่นก่อน ยังจำได้ ยังจำได้ ไม่ต้องคิดว่าเพิ่งกลับมาเล่นแล้ว โอ้โห สบายเลย ตี อืม เออเสียเลือดสักนิดหนึ่งดีไหมหรือยังไงดี อ่ะอืมไม่ดีกว่าเอาหน้าไม้ยิงมันเลยกัน ไม่พ่นโอเค แล้วก็กลับไปด้านหลังอ่าตามสเต็ปมันพ่นก่อนทุกครั้งจริง ถ้าไม่พ่นอันแรกก็จะพ่นรอบที่สอง โอเค ยังจำได้ยังจำได้ไม่เคยเปลี่ยน อืมโอเค ตอนนี้อันดับที่สองก็โอ้อยู่ไม่ห่างกันมากเท่าไหร่ อืม รอดได้ไหม โอเครอดได้รอดได้รอดได้ ขอดูดูก่อนมันอ่าโอเคไม่ไม่ถึงไม่ถึง อย่าปิงนะขอแค่นั้นแหละ โอเค อืมตีไป อันที่จริงผมไม่น่าเอาไม้ พายเรือมาเล่นเลยนะมาตีช้าแล้ว เพิ่งกลับมาเล่นด้วยจะตายเอาถ้าเป็นตัวผมในอดีตเล่นไม่ว่าอะไรนี่ผมเพิ่งกลับมาเล่นนะเนี่ย โอ้โหนี่ตัวฉันในอดีตเอามาทำไมเนี่ย นะ ขึ้นไปร้อยหนึ่งแล้วครับตอนนี้โอ้โหหน้าไม้ติดคริ โอเค โอเคไม่ปิงไม่ปิงไม่ปิง ผมว่าต้องฟันตัวใหญ่ฮะ ผมต้องฟันตัวเล็กก่อน ไม่งั้นก็คือแย่แน่ๆ เพราะมันตีแรงได้ ตีเจ้าอ้วนมันก็จะไม่ดี โอเค เดี๋ยวก็ยิงกล่องให้พังก่อนแล้วกันผมรู้สึกว่ามันน่าจะนั้นดีกว่า โอเค มันน่าจะปลอดภัยกว่านะ วงเล็บในความคิดผมเลยกัน โดดไม่อืมไม่ให้โดดหรอก เอออย่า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 ปิงอย่าปิงอย่าปิง โอ้ยเกือบอีกแล้ว อืม อืม นี่เนี่ยตีกับไม้กางเขนปิวเอ้ยไม้กางเขนบ้าแล้วไม้พายเรือ <laughs> อ่ะตอนนี้อันดับที่สองแล้วนะ ก็ผมแปลกๆผมว่ากับไอ้ ดี เอ็น เนี่ย ผมกลัวว่ามันจะมา เล่นแบบสองนาทีสุดท้ายอะไรอย่างเนี้ยหรือสิบวิหรือประมาณสามสิบวิสุดท้ายขึ้นมาเป็นพันสองร้อยแต้มอ่ะ เพราะว่าไอ้เคนพวกนี้มันคือเวลตันกันทุกคนแล้วก็แน่นอนครับ มันไม่ได้พกมาเหมือนผมหรอกในการแข่งอ่ะมันเอาปืนมาเล่น เออ โอ้ นี่แหละครับไอเครื่องผมมันเก่าแล้วจริงๆไงโอเค เออ เดี๋ยวเอาตัวไหนก่อนดี ตัวมันพิษก่อนแล้วกัน ไม่พ่นโอเค มันก็ยิงไปเลยกันหน้าไม้ใกล้พังแล้วโอเค ตัวพ่นขี้เท่า ไม่พ่น ไม่พ่นรอบสองไง มันมาพ่นนะตอนนี้เนี่ยโอ้โห แม่ ไอ้นี่ เอ้ยไม่ได้เล่นนานไม่ <laughs> จำสูตรมันเอ้ยจำสูตรมันไม่ได้หมดอีกแล้วตัวนี้ ก็คือเวลาอัดคลิปผม frame rate เกมในอัดมันตกเลยนะไม่ใช่ไม่ตก ผมก็เลยกังวลนิดนึงด้วยเหมือนกัน อืม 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 ป้า น่าขึ้นมาสองร้อยเก้าเร็วมากเลยพี่บ่าว โอเคตัวนี้ แต่อย่างน้อยผมก็รู้แล้วว่าทองสองตัวแล้วใครมันแชร์วิดีโอเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่ทำอย่าแชร์วิดีโอในตอนนี้ โอเคก็ใกล้แล้วน่าจะ เริ่มเคลียร์แล้วเริ่มเริ่มเคลียร์เริ่มวิ่งได้แล้วเริ่มวิ่งได้สบายขึ้นแล้วอย่างน้อยก็ปลอดภัยแล้ว โอเค ตัวนี้ตัวอะไรเนี่ย โอเคตัวบน ไม่พ่น เรียบร้อยเอาดีอืม จังจำได้อยู่แล้วทำไมเราไม่เติมเลือดไปได้นะเมื่อกี้นี้อ่ะ เอ้าทำไมไม่เติมเลือดวะ หมายถึงผมเนี่ยทำไมไม่เติมเลือด เกือบแล้วเกือบตายก็เกือบจะตายเองละ โอเคเริ่มมาเจ้าอ้วนแล้วตอนนี้สบายแล้วดิ โอเคฟันแล้ววิ่ง โอ้โหแล้วแบบนี้สบายเลย ผมว่าประหยัดสักนิดนึงกันผมกลัวว่าน่าจะไอ้ง่าวไม่พอ ใช่ใช่ผมกลัวจริงว่าง่าวผมไม่พอจริงๆเมื่อกี้เนี่ย ที่ก็ปล่อยเขาเดินกลับไปแล้วก็เราเดินตามไปตีตูดเขาสั่งสบายใจแล้วกัน <laughs> โอเคมาตีตูดหน่อยแปะ ตีด้วยไม้พายเลยน่าจะเจ็บหน้าดูเลยนอนสลบเลยเมื่อกี้นี้ อย่างน้อยก็รู้แล้วทองสองตัวผมน่าจะได้ประมาณสักไม่เกินพันหนึ่ง ไม่เกินพันหนึ่งร้อยอ่ะถ้าจำไม่ผิดนะ มันอ่ามันยังไงดีวะตัวนี้มันเดี๋ยวนะอ้วนสองตัวสองร้อยสี่สิบทองสองร้อยสี่สิบแต้ม สี่ตัวเออสองตัวก็สี่ร้อยแปดสิบ สี่ร้อยแปดสิบบวกกับที่เหลือน่าจะได้ประมาณเก้าร้อยหกสิบนะถ้าจำไม่ผิด เดี๋ยว โอ้โหตัวพ่นนี้เลยเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว งั้นก็คงต้องอ่า หวังว่า โอ้ย เอออย่าปิงอย่าปิงนะอย่าปิงนะเอออย่าปิงนะโอ้ยกับ frame rate ตกโอ้ย frame rate ตกมากเมื่อกี้นี้ โอ้โห frame rate ตกเจ็บตกแบบตกตกเลยอะเมื่อกี้นี้ เออว่าแต่จะล่อไอ้ตัวนี้ไปอยู่ด้านข้างไงดีเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้แล้วอย่าอย่าอย่าตกอีก frame rate โอเคผมต้องล่อหน่อย อ่าไกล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 ขึ้นมานิดนึงไกลขึ้นมานิดนึง แต่ก่อนเราดูก่อนนะตีฟรีได้ไหม ไม่ได้แฮะ ดูเหมือนผมต้องยิงกล่องก่อนจริงๆแหละ ห้าร้อยกว่าเลยพี่คนนั้นเขาแบบโอ้โห พี่ใจเย็นก็ได้พี่ผมแค่มือใหม่ผมแค่มือใหม่ <laughs> ผมแค่มือใหม่ ผมแค่มือใหม่เองมาแข่งเออผมแค่มือใหม่เอง อ่าโอเคได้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  ทีนี้ตีมันฟรีแล้วตัวนั้น ได้ฟันหลังฟรีแล้วอย่างน้อย โอเค เติมเลือด คือตอนนี้ในคลิปวิดีโอทุกคนอาจจะเห็นว่าผมลื่นนะแต่ในคือในเกมตอนนี้ที่ผมเล่นคือกระตุกมากแล้วตอนนี้อะไรเนี่ยขึ้นมาที่สามโว้ โอ้โหดูเหมือนแต่ละคนก็แซงกันมาเดี๋ยวนะชื่ออะไรนะเมื่อกี้ อ๋อโอเคผมคิดว่าชื่อนั้นโอเคไม่เป็นไร มา ฟันสองทีแล้วก็วิ่ง ใช้หน้าไม้ยิง อืมตามนัด อืม ไปนอนซะ เออแต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะ ถ้าเดฟฟังอยู่นะถ้าเดฟใน ติ๊กตอก ฟังอยู่นะ ฟังผมไม่ดีนะเดฟนะเดฟถ้าเกิดว่าคุณ ถ้าเกิดว่าคุณดูคลิปวิดีโอนี้อยู่นะ ถ้าเป็นไปได้อัปเดตแอ่งให้สักผมสักทีเถอะได้ไหม ผมรู้ว่าคุณคุณคุณได้เงินจากการเล่นฝั่งบ้านมากกว่า แต่ว่าอย่างน้อยก็อัปเดตให้คนเล่นฝั่งแอ่งเนี่ยอย่างผมเนี่ยให้ได้ได้ให้ได้สนุกบ้าง อย่าปล่อยมันทิ้งร้างอย่างนี้เถอะ โอเคพ้นไปแล้วตัวนั้น สบายแล้ว แปะ ตาย เดี่ยง โอเค ทีนี้ก็หลังจากนี้ก็เหลือแค่ตัว อ่า นี่ไง จริงๆด้วย เหลือแค่ตัวพ่นพิษแล้วก็ตัวอ้วนละ สามร้อยหกสิบแต้ม เหลือแปดนาทีสุดท้าย โอ้โห สบาย แปดนาทีมีตัวตองตัวอ้วนสองตัว เดี๋ยวต้องฆ่าทุกตัวก่อน ผมอยากจะรู้ว่าผมได้แต้มตัวไหนเริ่มต้น ก่อนจะไปฆ่า เพราะตัวอ้วนตัวนี้ผมมีแค่ทองสองตัวไง ว่าจะการันตีหรือเปล่า แค่นั้นแหละ ไม่พ้น แล้วทำไมผมไม่เติมเลือด เอาอีกแล้ว ต้องยิงกับหน้าไม้ก่อนนะ เพราะว่าผมไม่ได้เติมเลือด เดี๋ยวไม่งั้นตายแกตายง่ายขึ้นมาจบเลยนะ เอาละได้เวลาตามสเต็ปครับ รูทของกัน <laughs> ดูซิว่าจะได้อะไรเอ่ย ขอเป็นของดีๆสักหน่อยก็แล้วกัน ผมรู้สึกว่าอยากได้อะไรดีๆมากๆ อย่างน้อยๆขอกลับมา อ่ะ ไม่เลย เหมือนเดิมทุกอย่าง อ่ะ ปิง อ่ะ อันนั้นไง ดีนะที่ว่าฆ่าซอมบี้ไปก่อน มันไม่ปิง ของดีๆเก็บไว้ตรงนี้ ตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ พี่ทำอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งพี่ <laughs> โอเค ส่วนกล่องตรงนี้ผมก็น่าจะไม่เปิด แล้วก็ไปเอาตรงนี้กันหนึ่ง อย่าเห็นนะ โอเค ไม่ โอเค ไม่พ้นวงกลมตรงนั้น ไม่ วงกลมเล็กไม่โดนมัน โอเค ก็สบายใจแล้วมันไม่เห็นแล้วแหละ ถ้าไม่หมิ่นนะ โอ้โห ผมไม่ปืนไม่มาเลยอ่ะ เอาเถอะครับ ได้เศษเหล็กมาอย่างน้อยก็ดีแล้ว เศษเหล็กฝั่งนี้หายากยาก แต่ฝั่งบ้านนี่คือแบบ โอ้โห รวยเลย แต่เดี๋ยวนะ พวกเอาขวานลบอีกเล่มมาด้วยเหรอ เหลือหกนาทีสุดท้ายแฮะ โอเค พันยาแล้วก็ได้เวลาวิ่งแล้วแหละครับ อย่าปิงนะ ขอแค่นั้นเลยในตอนวิ่ง ทำไมถึงหัวต้องวิ่ง เพราะว่าตัวนี้ไงครับ ฟันเสร็จแล้วก็วิ่งเรื่อยๆ ตะโกนดิ ไม่ตะโกนอ่ะ ตะโกนหน่อย เออ ตะโกนหน่อย เออ ระเบิดก็ได้ นั่นแหละ อืม แต้มตอนนี้ก็นั่นไง มันขึ้นมาแล้วครับ ดี เอ็น ดัม ผมว่าแล้วว่าแกนนี้เนี่ยมันไม่ มันไม่ได้เล่นอะไรแบบเหมือน มันต้องเล่นอยู่แล้วแหละครับ ถ้ามันจะเอาอะ อย่างน้อย และเชื่อไหมผมจะได้ที่สองแน่นอน เพราะว่ามันน่าจะมีตัวทองเยอะ เพราะเมื่อกี้มันขึ้นแปดร้อยเลยไง ดูเห็นไหม ส่วนผมเหรอ อื้อหือ ยังสี่ร้อยกว่าเอง โอ้แล้วปิงด้วยไง ไม่ใช่ปิงสิ frame rate ตกด้วยไง ปัญหาผมอะโอเค มันตะโกนยังไงก็วิ่งไม่พ้น เพราะว่ามันตะโกนก่อน ขอวิ่งพ้นจากตรงนี้ก่อนนิดนึง โอเค เฮ้ย มันระเบิด โอเค วิ่งพ้นไหมโอ้พ้น พ้นอยู่ ยังพ้นอยู่ โอเค ยังพ้นอยู่ ยังพ้นอยู่ โอเค อ่าล่ะ เหลือเวลาอีกไม่เยอะแล้ว ผมน่าจะได้ฟาร์มเร่ฟาร์มอะไรสบายใจแล้วแหละ เอาล่ะ เออ หยับ เดี๋ยวนะ frame rate ตกไหมเช็คดิ โอเค frame rate ไม่ตก ไม่ใช่สิ เน็ตไม่ตก โอเค หมัดหนึ่ง อืม เจ็บ โอเค พ้นแล้ว โอเค ไม่ ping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  โอเค ตก อย่า ping ก็แค่นั้นแหละ เออ เห็นไหม แปดร้อยเก้า จะเก้าร้อยแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยวสักพักมันจะฆ่าตัวทองอีกตัวหนึ่งขึ้นเป็นเก้าร้อยแล้ว แล้วมึงจะกัด เอ้ย frame rate ตก แล้วแต่สักพักมันจะขึ้นมาพันหนึ่งร้อย แล้วก็ขึ้นมาเป็นพันห้าร้อย เออหือ ไอพวกแคนใหญ่ แคนโต เดี๋ยวเตอะย้าย ย้าย <laughs> ย้ายได้กลับมาชินมือนะ เดี๋ยว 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 เออ ทำไม frame rate รู้สึกว่าตกจังเลยเนี่ย อย่าตกเยอะนะ เดี๋ยวเลย โอเค ผมว่าน่าจะตีอีกสองทีได้แล้ว เอาล่ะ ขวาน ไอ้ขวานเล่มนี้ก็น่าจะสามารถอันนั้นได้พอดี ใช่ใช่ใช่ ใช่ ใช่ ใช่ไหม ไม่แน่ใจอะ <laughs> ไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้เล่นนานจำสูตรอะไรไม่ได้ เดี๋ยว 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 พี่ พี่ไม่ใช่ลูกชายตอนนี้ <laughs> เห็นไหม ขึ้นมาแล้วเหลือเก้าร้อย สี่หกสี่ บวกกับอีก สี่ร้อยแปดสิบ แต้ม เก้าร้อยหกสิบ กว่า ยังไงผมก็ได้ที่สองครับ ไม่ได้ที่แน่นอน เอาล่ะ เราก็มาหน้าน่าจะฟาร์มที่เหลือก็ฟาร์มดีกว่าครับ เราไม่มีอะไรเยอะละฟาร์ม โอเค ฟาร์มแร่แล้วก็รอเวลาแล้วกัน อีกสักสามสิบวิแล้วค่อยมาฟันพวกมัน หรือไม่ก็สี่สิบวิแหละ หรือบางทีผมอาจจะได้ที่หนึ่งนะ เรามาลองดูกันสามสิบวิสุดท้ายไหม เพราะว่าพวกนี้มันจะประมาทนะครับช่วงสามสิบวิ บางทีนะบางคนมันจะประมาท มันเห็นว่าเออมันได้น้อยเอออะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ปล่อยไป แต่หารู้ไหมว่าผมเนี่ยแหละไอ้เชี่ยคนที่จะเอาที่หนึ่งกว่าเองจากมันเอง เก้าสามสองเหมือนเดิมนะ เก้าสามสองเหมือนเดิมนะ อย่าอย่าเปลี่ยนนะ อย่าเปลี่ยนนะ bro เช็คเน็ตก่อนครับ โอเค รอเวลาเลย สามสิบวิฟัน แล้วก็ไปฟันอีกตัวหนึ่ง เอาแล้ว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 เอาแล้ว สามสอง หนึ่ง เร็ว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  อย่าติดต้นไม้อย่าติดต้นไม้ โอเคตีมาวัดดวงกัน สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง โอ้เยี่ยมเบบี้ที่หนึ่งเว้ยเฮียกลับมาเล่น <laughs> ฮ่าฮ่าประมาท <laughs> ดูมันประมาทเลยครับคุณผู้ชม โอ้โหห่างกันเท่าไหร่นะนั่นน่ะ ห่างกันสิบสองแต้มเองเพื่อนโอ้ยไม่น่าประมาทเลยพวก <laughs> โอเคดูเหมือนว่ารอบนี้ผมน่าจะได้ของทองไปตีเลยแหละเอาละได้ของไปแล้วเดี๋ยวเราไปเปิดดูกันไม่แน่ใจว่าจะได้อะไรแต่ตอนนี้ขอฟาร์มก่อนก็แล้วกัน เดี๋ยวไม่ใช่ว่าที่ฟาร์มอะไรด้วยเดี๋ยวเราเอารอบทองรอบเงินไปด้วยแล้วกัน โอเคผมก็ กลับมาเองเรียบร้อยแล้วเอาละมาดูกันสิว่าขอรอบกลับเพิ่งกลับมาเล่นเราจะได้อะไรกลับมาบ้าง แบบกลับมาเลยอะดูซิอาวุธที่เรากลับมาจะได้อะไรบ้าง เปิดมากล่องแรก ขวานลบ อันที่สอง เสื้อโอเค เสื้อลูกเสือ และอันสุดท้าย ไม้กระบอง อู้ ของไม่แย่ โอเคครับ ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมการกลับมาของผมแอบจริงๆจังๆอีกครั้งสำหรับเองนะ นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยแล้วกัน เดี๋ยวหลังจากนี้ก็น่าจะสร้าง clan แล้วแหละ แต่ว่าเดี๋ยว น่าจะสร้าง clan หรือไม่ ถ้าเกิดว่าใครสร้าง clan แล้วอยากให้ผมเข้าก็บอกมาเลย แต่ว่าเงื่อนไขก็คือผมต้องเข้าทั้งสองรหัสนะ ก็คือตัวหลักของผมตัวนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งตัวรองของเพื่อนผมชื่อไอ้เจ้าเคน แต่มันไม่ได้เล่นหรอก แต่ว่าคือมันมีของสำคัญหลายอย่างที่สามารถให้คนสามารถอัปเกรดของได้ด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าคนที่อยากจะพาผมเข้านะ ขอสองอย่างนี้กัน โอเค แต่ถ้าเกิดว่าเข้าไม่ได้ ถ้าเกิดได้มีผมก็จะสร้างแล้วกัน ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ารับชมด้วยนะครับเนาะในสำหรับการกลับมากับการเล่นแอ่งอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็น่าจะคอนเทนต์ Last Day ยาวๆเลยหลังจากนี้ก็ขอบคุณทุกคนครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ด้วยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องคุณด้วยนะครับ แล้วค่อยพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม
Couldn't stop the world from turning. It was like a whirlwind scattered.